มาต่อกันที่การติดตามข่าวกีฬารอบโลกอื่นๆกันต่อครับ มาดูกันที่กอล์ฟกันก่อนนะครับยูโรเปียนทัวร์เอเชียนทัวร์รายการ True Thailand Classic 2015 Present by Black Mountain ที่หัวหินรอบสุดท้ายครับแอนดรูว์ ดอดท์โปรชาวออสเตรเลียเก็บเพิ่มได้ 5 อันเดอร์พาร์นะครับสกอร์รวม 16 อันเดอร์พาร์คว้าแชมป์ไปครองครับพร้อมเงินรางวัล 333,333 เหรียญสหรัฐครับหรือประมาณ 10,666,656 บาทครับโดยโปรช้างธงชัยใจดีมีอยู่ 15 อันเดอร์พาร์นะครับจบอันดับ 2 ร่วมกับสกอตเฮนโปรชาวออสเตรเลียรับเงินรางวัลคนละ 111,111 เหรียญสหรัฐครับหรือประมาณ 3,555,552 บาทครับขณะที่โปรอาร์มกิรเดชอภิบาลรัฐมีอยู่ 14 อันเดอร์พาร์ครับจบอันดับ 4 ร่วมกับริชาร์ดทีลีจากแคนาดาและโยฮันคาลสันจากสวีเดนครับส่วนกอล์ฟ AT&T Pebble Beach National Pro Am ที่รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาครับรอบ 3 จิมฟิริกโปรเจ้าถิ่นทำ 9 อันเดอร์พาร์ 63 ครับสกอร์รวม 18 อันเดอร์พาร์ 197 ขึ้นเป็นผู้นำเดี่ยวทิ้งห่างอันดับ 2 ร่วมซึ่งเป็นแม็กโจนส์ครับโปรชาวออสเตรเลียกับแบรนด์สดีเดเกอร์โปรเจ้าถิ่นอีกคนอยู่ 1 สโตรกขณะที่อันดับ 3 นะครับเป็นของนิกวัตนี่ตามหลังผู้นำอยู่ 2 สโตรกครับ ด้านศึกบาสเกตบอล NBA All-Star Game ก็จะเปิดฉากขึ้นในเช้าวันจันทร์ที่ 16 กุมภาพันธ์นี้นะครับซึ่งทีมรวมดาราสายตะวันตกนำทีมโดยสตีเฟน เคอร์รีการ์ดจาก Golden State Warriors ครับรวมด้วยเบลค กริฟฟินจาก Clippers อันโตนิโอ เดวิสจาก New Orleans เจมส์ ฮาร์เดนจากฮุสตันและเควิน ดูแรนต์จากโอคลาโฮมานะครับดวลกับดาวดังสายตะวันออกครับซึ่งประกอบด้วยเลบรอน เจมส์สตาร์เบอร์ 1 ของลีกจากคลิฟแลนด์นะครับคาเมโล แอนโทนีจากนิวยอร์กจอห์นวอลจากวอชิงตันพาวกาซอลจากชิคาโกครับและคายลอรี่จากโตรอนโตครับ ก็เป็นเกมที่แฟนบาสเกตบอล NBA ไม่ควรพลาดนะครับ ส่วนเทนนิส WTA ทัวร์รายการ BNP Paribas Fortis Diamond Games ที่เมืองแอนต์เวิร์ปประเทศเบลเยียม ประเภทหญิงเดี่ยวรอบรองชนะเลิศครับอันเดรียเพทโควิชมือ 12 ของโลกจากเยอรมนีหวดเอาชนะบาโบล่าซาราโววามือ 23 ของโลกจากเช็กไปได้ 2 เซตรวดครับ 7-6 ไทเบรก 7-2 และ 7-6 ไทเบรก 8-6 ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปพบกับคาร่าโซเรสนาบาโรมือวางอันดับ 5 ของรายการจากสเปนต่อไปครับ
Game, set match. Petkovic.